เตะฮีโร่ตัวต่อมา จัดไปวัยรุ่น จัดมาครับ ยังไง อลังการมาอีกแล้ว ฮะ กัง กังอีกแล้วฮีโร่ สวัสดีแม่ย่อใหญ่ทุกท่าน และวันนี้เราก็มากับเกมฟีฟ่าเช่นเดิมยาฮู อีกแล้วนั่นเองนะครับเราก็มาพบกับเกม fifamobile ยี่สิบสี่ นั่นเองนะครับยาฮูกราบสวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะฮะสามรอบแล้วสวัสดีอะไรนักหนา แล้ววันนี้นะก็ตามชื่อคลิปเลยนะ เราจะมาแลกเปลี่ยนนะฮีโร่ เก้าสิบสามถึงเก้าสิบเจ็ด กันเนะซึ่งคลิปวันนี้ก็อาจจะสั้นไปหน่อยนะ แต่ก็ ผม อ่า เอาเป็นว่าเตรียมการสู่ พี วี พี ในคลิปหน้านั่นเองนะฮะ หาตัวเก่งๆมาลงทีมกันนะ งั้นไปกันเลย ตามที่เพื่อนๆเห็นในไฮไลท์นะฮะ ก็จะมี สองตัวนะ ใช่ไหมน่าจะ สองตัวแหละ ขออนุญาตสักครู่นะ เก้าสิบหกถึงเก้าสิบเจ็ด นี่ใช้อะไรเอ่ย นักเตะ เก้าสิบห้า ขึ้นไปก็เอาจริงๆก็คุ้มอยู่นะ เอาเป็นว่าถ้าหากเพื่อนๆอยากให้ผมสุ่มนะฮะ ก็ คอมเมนต์กันมาได้เลยนะฮะ ก็เดี๋ยวจะไปพยายามหามาให้ แต่วันนี้นะเราจะมากันที่ เก้าสิบเจ็ด กันนะฮะเอ้ย เก้าสิบสามถึงเก้าสิบเจ็ด กันนะ ซึ่งตัวไฮไลท์นะก็จะมีประมาณนี้นั่นเองนะ ไม่ใช่นี่หว่า ก็มีอยู่ทั้งหมด เจ็ด ตัวนะ ซึ่งคลิปที่แล้วเราได้ดูนูเวนไปแล้วนะ ถ้าซ้ำก็ชิบหายนะ แต่ก็เอาไปแลกเปลี่ยนในอ่าฮีโร่คลิปหน้าได้เนาะ คงงั้นมั้ง ซึ่งวันนี้เราจะได้สองตัวนะ มี เอส ที เอส ที อยู่สามตัวนะ ถ้าได้ก็ อ่าชิบหาย ก็มีกองกลางสองและกองหลังหนึ่งนะ โอเค รู้สึกว่าวันนี้มันจะเกลือไงก็ไม่รู้นะฮะ สาม สอง หนึ่ง let's go เอา แฮวเลย ไปครับผม ไปหาเลยฮะ นักเตะฮีโร่ตัวต่อมา จัดไปวัยรุ่นและนะสำหรับเพื่อนๆนะที่กำลังตามหาแต้ม FC นะฮะขอแนะนำเลยนะฮะร้านเติมเกมออนไลน์ PowerPay นะราคาดีถูกคุ้มครบทุกรสชาตินะไม่ว่าจะเป็นแต้ม FC นะก็มีในราคาที่ถูก หรือจะเป็น Star Pass Premium นะหรือ Premium Star Pass นะก็มีในราคาที่ถูกมากๆลิงก์อยู่ใต้ล่าง description นะครับ จัดมาครับ ยังไง อลังการมาอีกแล้วฮะ กัง กังอีกแล้วฮีโร่ oh my god oh my god อย่างเกลือคุณเก้าสิบสาม โอ้โห โอเคนะ หลังจากที่ผมบอกไปนะว่าจะสุ่มสองตัวนะ อ่า ก็ ข้ามไปแล้วกัน คืองบหมด <laughs> เฮ้ย คุณงบหมด คืองบที่ซื้อตัวละครมันไม่พอนะฮะ ตัวละครผมก็มีไม่พอเช่นกันเนาะ อันนี้อีก สองวันป่ะ เอ้ย เอ้ย นี่ได้อีกคอนเทนต์นะ เดี๋ยวมาสุ่มให้ดู แล้วรออีกสองวันได้เลยนะฮะสำหรับคลิปการเซ็นสัญญานะหาทำไปเรื่อยอ่ะคุณ โอเคเราก็ได้ทีมใหม่มาแล้วนะ ก็เป็น สี่ห้าหนึ่ง นะฮะ ก็อ่า กลางลุกหนึ่งนะ กลางหนึ่งนะ แล้วก็เป็นวิงแบ็ก ซ้ายขวานะ แล้วก็แบ็กซ้ายขวากองหน้าหนึ่งเซนเตอร์สองแล้วก็โกหนึ่งเนอะก็ครบทีมพอดีนะ ก็โนโดแวนจากคลิปก่อนนะ แล้วก็นี่ใครวะ มอทอยเวอร์มอทอยไวปะ มันอ่านว่าไงวะคุณคนเนี้ย <laughs> ผมอ่านไม่ออกจริงๆนะฮะ เดี๋ยวเราจะไปลองประสิทธิภาพของทีมกันนะว่าจะเป็นยังไงนะ เพื่อนๆอาจจะสงสัยนะฮะว่าทำไมต้องลองประสิทธิภาพทีมนะฮะคำตอบนั้นนะก็คือผมต้องการให้เวลาของคลิปนี้ยาวมากขึ้นนะแค่นั้นเลย ไปกันเลยฮะจัดอันดับ map ดวลตัวต่อตัว พี วี พี แต่ละ map กันนะก็เล่นสักสองสาม map นะ แล้ววันนี้นะตัดเล็บมาแล้วนะฮะเพราะงั้นผมจะไม่มีข้ออ้างอะไรแล้วนะถ้าถ้าหากว่าแพ้นะ แล้วโอ้โห โอกาสของฉัน ดูเหมือนว่าทีมของฝั่งตรงข้ามจะมีศักไอ้นุ้ยศักยภาพมากกว่าเรานะฮะเยอะค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะ ไม่รู้ว่า โอ วี อาร์ เขาจะเท่าไหร่ โอ้โห เก้าสิบสอง แล้วดูเหมือนว่าจะเป็น สี่สามสาม แบบนายด้วยนะฮะเขาเรียกอะไรอ่ะ แบบมี ซี เอฟ อะคุณ ดูกันว่าเราจะเป็นยังไง เฮ้ย ขึ้นหน้ามาหน่อย เอ้ย โอ้โห ล้ำหน้าเลย เปิดมาประเดิม เปิดมานี่ โอ้โห ส่งไปไกลเกิน มงเรียบร้อย นำแล้วฮะ เฮ้ย ว่าง เตะเลย ติดเซฟไม่ไหวฮะ เข้าประตูไป มาครับอันนี้ว่างอยู่ มูลเลอร์ยิง ไม่ติดเซฟผ่านฉลุยครับผม บอกแล้วไม่มีข้ออ้างอีกต่อไปนะฮะ เฮ้ย ซ้ายว่าง ขึ้นมา เปิด ยิง โอ้โห สั้นไปหน่อย ลุกขึ้นมาไม่ไหว โอ้โห เขาตีเสมอเราได้แล้วตอนนี้ เฮ้ย ว่างอยู่ เอ้ย มงไม่ทันว่ะ ไอเราจะแพ้อีกว่าปะเนี่ยคุณ วิ่ง โอ้โห วิ่งไม่ทัน ไปฮะ โนโนแวนตอนนี้ ซ้ายดีกว่า ยิงซ้าย เอ้ย ยิงขวานี่หว่า เออ ต้อง เอ้ย เดี๋ยว มาฟรีคิกอะไรตอนนี้วะ ยังไงเข้าเป้า ไม่ไหววะคุณ เฮ้ย ว่างเป้า ว่างเป้า ว่าง ยิง โอ้โห ติดเซฟ ขา แล้วดูเหมือนว่าเราจะแพ้นะฮะ งานนี้ ส่งให้โนโนแวนฮะ มอง มอง เฮ้ย ขึ้นมงไม่ทันฮะ เรียบร้อยฮะ งานนี้แพ้แน่ๆ ว่างอยู่ ยิง เอาเฮ้ย ติดขา โอ้โห เสียเวลามาก ยิง ผ่านเรียบร้อยฮะ สรุปแพ้ อืมเขาแปดสิบห้านะฮะ ซึ่งหวานหมูเลยนะสำหรับเรานะ ถ้าแพ้อีกนะ ควรจะกลับไปพิจารณาตัวเองได้แล้วนะครับผมเนี่ย โอ้โห ส่งยาวไป ตรง งานนี้เตะ โอ้โห ติดเซฟได้อีกเหรอ ตรง ตรงกลาง พักบอล ยิง เข้าครับผม มาต่อ โอกาสชั้นยอดอีกแล้ว มุลเลอร์ ยิงทางซ้าย ติดเซฟ โอ้โห เอาว่ะ ยิงทางซ้าย โอเค ผ่านครับผม ตอนนี้ต้องไล่ตามเขาให้ทันก่อนนะฮะ ทางขวา มีเดอะบอยอยู่ เล็งยิงเดอะบอย เข้าเรียบร้อยฮะ ตอนนี้เสมอกันเรียบร้อยสามสามฮะ มาฮะตัวใหม่ ยิง ผ่านฉลุยครับผม เวลานี้ต้องชนะให้ได้แล้ว กลางว่างฉลุย โดนแวน ยิง ติดเซฟ เอ้ย มูลเลอร์ ยิง ติดเซฟอีก โอ้ อะไรวะเนี่ย งานนี้ฮะ ขอแบบสวยๆ เข้าไปเรียบร้อยฮะ ต่อไป เดี๋ยวฟรีคิกอีกแล้วเหรอ ไม่ผ่านนะ โอ้ฟรีคิก ฟรีคิกนี่เสียเวลามาก แล้วขอแบบปั่นโค้งๆสวยๆไป เฮ้ย เสียเวลาปะเนี่ย เฮ้ย เรียบร้อยงานนี้เสียเวลาชัวร์ เสียเวลาฮะ โอ้โหเอ้ยแต่เขายังไม่นำเราว่ะ มุลเลอร์ยิง โอ้โห ไปไหนเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยว จะแพ้จริงเหรอเรา ตัวใหม่ฮะ ยิง โอเค ตอนนี้นำหกห้าฮะ ถ้าโอกาสครั้งนี้ เข้าก็ชนะไปเลยเจ็ดห้าครับ ยังไงขอดูสกอร์หน่อยเจ็ดประตูต่อห้านั่นเองนะอืแต่อันนี้ต้องบอกว่าโอกาสเขาน้อยกว่าเรานะฮะ เราก็เลยชนะมาได้เนอะ อ่า โอกาสในการยิงของเขาเขาเอ่อเขาเรียกอะไร ชั้นยอดกว่าปกติอะของเรามากกว่านะฮะ เราก็เลยชนะมา แต่ถ้าโอกาสเท่ากันเนี่ย เราเราเสมอนี่ก็เราแพ้เราเสมอก็ควรจะกลับไปพิจารณาตัวเองนะหมายถึงผมนะหมายถึงผม เอาเป็นว่านะสำหรับคลิปนี้นะ เราก็ได้ชัยชนะมาแล้วนะ ก็ไม่มีข้ออ้างในการแพ้นะฮะถ้าเมื่อกี้แพ้ก็ ควรจะไปฝึกฝนตัวเองมานั่นเองนะหมายถึงผมเนี่ย โอเคสำหรับคลิปนี้นะเราก็เดินทางมานานแล้วนะ ก็เสียเวลาไปมากแล้วนะ เพราะว่าผมต้องการที่จะถ่วงเวลาเนะ หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าผมเร็วๆนี้มีแน่นอนนะ เดี๋ยวไปฉลุยกันเลยวัยรุ่นยาฮู